สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคนวันนี้ติติจะพามาชมโครงการบ้าน ทรัพย์เพิ่มพูนหนองแขมนะคะ วันนี้มีลูกค้ามาดูบ้านนะคะสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ มาชมบ้านตัวอย่างกันนะคะ หลังนี้คือห้องโถงนะคะ ที่เราตกแต่งไว้นะคะ หลังนี้เราจะจัดเป็นบ้านตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูนะคะ ต่างๆของลูกค้านะคะ แล้วก็อันนี้คือห้องนอนแยกนะคะ ห้องนอนแยกหนึ่งห้องค่ะ เราจัดเฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามได้นะคะ เราจะพามาชมอีกห้องหนึ่งนะคะ ห้องนี้ห้องนอนห้องน้ำในตัวหนึ่งห้องค่ะ ห้องนี้จะหันหน้า ไปทางทิศเหนือนะคะ หน้าต่างสามารถรับลมชมวิวได้นะคะกว้างมาก ไม่แออัดจนเกินไปนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ หน้าต่างห้องนอนใหญ่นะคะ ก็สามารถเปิดไปดู วิวหน้าบ้านได้นะคะ และอันนี้ห้องนอนแยกหนึ่งห้องค่ะ ไม่แออัดจนเกินไปนะคะ ลูกค้าดูจากการวางเฟอร์นิเจอร์นะคะ สามารถวางได้ครบชุดเลยนะคะ ตู้เสื้อผ้าโต๊ะเครื่องแป้งและเตียงนะคะ บ้านมีซิงค์ล้างจานให้นะคะ ซิงค์ล้างจานเราจะแถมให้ทุกหลังนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้นะคะ